ตำนานสยองขวัญที่อ้างว่าเป็นเรื่องจริงตอน 2 เรื่องที่ 1 ซากายามะหมู่บ้านเหมืองแร่ญี่ปุ่น ซากายามะตั้งอยู่ในหุบเขานากาโนะ เป็นหมู่บ้านเก่าที่เคยรุ่งเรืองจากเหมืองแร่ แต่หลังเหมืองถูกปิดลงในศตวรรษที่ 20 เหตุการณ์แปลกประหลาดเริ่มเกิดขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวง เสียงกลองโบราณที่ดังก้องมาจากเหมืองร้างนั้น ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านและนักสำรวจ เหมือนเสียงวิญญาณคนงานเหมืองที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ถล่มเหมืองหลายสิบคนยังคงวงเวียนอยู่ นักวิจัยจาก Journal of Japanese Folklore Studies ปี 2017 ชี้ว่าการตายหมู่ครั้งนั้น สร้างคำสาปฝังลึกในพื้นที่ และมีรายงานแสงสีแดงอมส้มลอยเหนือป่าไม้รอบหมู่บ้านในคืนดังกล่าว เรื่องที่ 2 หมู่บ้านผีดุในมองโกเลีย ในชนบทห่างไกลของมองโกเลียมีหมู่บ้านที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมู่บ้านผีดุ เมื่อพระอาทิตย์ตกดินเงาคนจะเดินผ่านถนน โดยไม่มีเสียงฝีเท้า และจะมีเสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นมาจากป่าใกล้ๆ นักโบราณคดีพบหลักฐานพิธีกรรมบูชายัญโบราณรวมถึงการสื่อสารกับวิญญาณบรรพบุรุษ ซึ่งเชื่อว่าเป็นสาเหตุของคำสาปนี้ รายงานจาก Mongolian Cultural Heritage Review ปี 2019 บันทึกว่าชาวบ้านยังรักษาขนบธรรมเนียมเหล่านี้ไว้อย่างเหนียวแน่นแม้ความลึกลับจะยังไม่คลี่คลาย เรื่องที่ 3 โรงเรียนร้างในโบโกตา โคลอมเบีย โรงเรียนแห่งหนึ่งในโบโกตาถูกปิดอย่างกระทันหัน หลังเกิดเหตุการณ์ลึกลับในปี 1980 แม้จะไม่มีใครอยู่แล้วเสียงหัวเราะของเด็กๆ และเสียงพูดคุยยังคงดังออกมา นักสำรวจพบรอยเท้า และรอยขีดข่วนบนผนังรวมทั้งเสียงร้องไห้ในเวลากลางคืน บันทึกจาก Colombian Paranormal Archives ปี 2020 ระบุว่า สถานที่นี้ยังคงมีพลังงานลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องที่ 4 โรงแรมซอมเบอรี่ปารีส ฝรั่งเศส โรงแรมเก่าแก่ในกรุงปารีสนี้ กลายเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณหญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างลึกลับในศตวรรษที่ 19 แขกผู้เข้าพักหลายรายพบเห็นเงาหญิงสาวในชุดกระโปรงยาวเดินผ่านห้องพักในคืนเงียบสงัด นอกจากนี้ยังมีรายงานความรู้สึกเย็นเยือกผิดธรรมชาติ และเสียงคลื่นความถี่ที่ผิดปกติ นักวิจัยใน European Journal of Paranormal Studies ปี 2016 บันทึกภาพเงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และเสียงลึกลับในสถานที่แห่งนี้ เรื่องที่ 5 สถานีรถไฟเก่าโซโซมบรา บัวโนสไอเรส แม้สถานีนี้จะปิดตัวไปนานหลายสิบปี แต่ในคืนมืดผู้คนยังคงได้ยินเสียงล้อรถไฟ และเสียงผู้โดยสารพูดคุย นักสำรวจพบภาพเงาคนในชุดยุคเก่า เดินบนชานชาลา พร้อมความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านอย่างผิดธรรมชาติ ข้อมูลจาก Argentinian Historical Society Journal ปี 2014 บันทึกเรื่องเล่า และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ยังคงสร้างความหวาดกลัวให้กับชุมชน เรื่องเล่าทั้ง 5 แห่งนี้ ไม่ใช่แค่ตำนานทั่วไป แต่เป็นเหตุการณ์ที่มีหลักฐานและการศึกษาที่ชัดเจน เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่ากลัวที่ยังสร้างความสยองและน่าติดตามได้ไม่รู้จบ ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังจนจบ ถ้าชอบเรื่องแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า